สวัสดีค่ะพี่ช่างพี่ช่างจรวดค่ะ
ครับสวัสดีครับช่วงเช้าๆสวัสดีช่องคุณโจพารวย แล้วก็ เอฟ ซี ที่รับชมในตอนนี้ ครับผม ก็ถือว่าเป็นความโชคดีเปิดมาซองแรกแตก ตัวกลับก็ถือว่าแตกก็ถือว่าได้หลายคนอยู่
เนาะ
ครับก็คือว่า เปิดมารอบนี้เหมือนเหมือนด้วยบุญบารมีเนาะ และก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยเราที่เราทำดีมาก็คือ ชุดสามตัวนี่เป็นชุดที่พระอาจารย์เน้นตัดหน้า แล้วก็ให้แปลงด้วย ครับ แปดหนึ่งสองเนี่ยถ้าแปดหนึ่งเจ็ดมาโอ้โห นึกภาพแล้ว เฮกันลั่นเลยแล้วก็ถ้า
ก็
สามหนึ่งเจ็ด สามกับแปดตัวด้วยกันนะสามเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดก็แตกอีกคือมันเหมือนมีมีเขาโครงมี เริ่มใกล้เข้ามาทุกขณะภาพเริ่มชัดขึ้นมาเรื่อยๆว่าชุดสามตัวเนี่ยซองที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยจะแตก ครับ ก็ถือว่า โชคดีกัน ทั่วหน้าเนาะถึงจะได้น้อยแต่ว่าก็ก็ก็พอได้ครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าโชคดีโชคดีกันทุกท่านครับผม
ก็ที่แปลงที่แปลงมาก็คือแปดเจ็ดสองเนาะค่ะปรากฏว่า
ครับแปดเจ็ดสองแต่เราไม่ได้ตัดให้ถ้าตัดเพื่อนี่โป๊ะเลย
แปดเจ็ด เนาะ
ครับ
เนี่ย
ตัดนี้เรื่องปรางเลยก็คือ ต้องผมไม่เคยแปลงนะเพิ่งแปลง สองยี่สิบเจ็ดเนี่ยพระอาจารย์เน้นว่าให้ คือเลขตัวเดียวกันจะถูกเหมือนกัน ไม่ได้คือพระอาจารย์วาง แนวทางไว้ให้นอกนั้นก็ ญาติโยมเอาไปแปลงเองเผื่อแตกหรือแตกสามตัวตรงท่านพูดอย่างนี้เนาะ
จ้ะ
ผมก็แปลงเป็นแปดเจ็ดสองแล้วก็ สามเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดหรือว่าไอ้แปดกับสามนะเป็นตัวเดียวกันเนาะเพราะว่าแปดกับสาม เจ็ดกับหนึ่งหกกับเก้าเนี่ย ถ้าแปลงมาโอ้โห แตกสามตัวเลยนะเพราะว่า แตกทั้งสามตัวสองตัวเนาะว่าถ้าถ้าแปลงถ้าแปลงแถวบนเนี่ยแปดหนึ่งสองแปดเจ็ดสองเนี่ย
ค่ะ
แตกแตกสองตัว
ค่ะ
แตกสองตัวล่างถ้าแปลง สาม เจ็ดหนึ่งเป็นแปดเจ็ดหนึ่งเนี่ยแตกสามตัวบนอีก ก็ถือว่าใกล้ใกล้เริ่มเริ่มใกล้เข้ามาแล้วแต่ว่าแตก เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดก็ถือว่ามีความโชคดี ช่องคุณโจพารวยโทรมา บอกว่าถูกหลายคนนะเท่าที่ฟังเมื่อคืนนะ
F เอฟ ซี นะคะพี่
เอฟ ซี คุณโจพารวย
อ่าพี่ช่างพี่ช่างเดี๋ยวนะเลขมันออกสี่สองแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดนะคะพี่
ครับ
อ่าสองแปดเจ็ดมาอยู่เลขสองเนี่ยมาอยู่ตำแหน่งหลักหมื่น แปดอยู่ตำแหน่งหลักพันแล้วก็เจ็ดมาอยู่ตำแหน่งหลักร้อยถามว่ามีไหมแปดเจ็ดสองมีนะมีหมดเลย
ครับ มีมีหมดเลย
จ้ะแต่ว่าเขาอยู่ในตำแหน่งที่ <laughs> ที่มันไม่ใช่
ครับถ้าสี่สองเลขทะเบียนรถที่ไปลาวเนี่ยสี่สองแตกลาวบนถ้าออก
ก็ อืมใช่เนาะค่ะพี่ เลขอันทะเบียนรถที่ว่าไปลาวอุบล
ครับ ครับ
เนี่ย สองสี่ สี่สามสองสี่เนี่ย
ครับสามสองสี่สี่สองครับก็คือ เป็นไปได้เลย <laughs> เราถ้าได้แปลงเป็นเป็นไปได้คือ อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนแต่ว่าพระอาจารย์ว่าแปลงไปเลยแต่แล้วแต่เขาใครจะชอบนะชอบแปลงแบบไหน ครับเพราะเลขเลขมาแบบ
มี จ้ะ
ชุดเดียวชุดสามตัวชุดเดียวสองชุดอย่างเงี้ยมันมันแปลงง่ายมันมันมันไม่เหมือนแบบหลายๆชุดนะมันเลยแบบเออมันมันพอแปลงครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าวันที่ สิบสองเนี่ยวันศุกร์เนี่ย ก็อยากให้เฮงๆปังๆอยากให้แตกทีๆเหมือนซองที่เราเอามาใหม่ๆแตกสี่ห้าหกรอบเจ็ดแปดรอบติดอ่ะ
เนาะ
ถือว่า ครับ
อุ้ยซองแรกเนี่ย อ่าเก้างวดหมายถึงว่าเก้ารอบคือเข้าบนล่างเข้าบนล่างเข้าบนล่างอะเนาะ
ครับ ครับซองซองที่ยี่สิบสองเนี่ยถ้าเราเริ่มมาซอง คือ มันแตกผมให้ซองที่ยี่สิบสองทับห้าถ้าใครย้อนคลิปไปดู เอฟ ซี ส่งมาอย่างไวเลยบอกว่า แปดหนึ่งเจ็ดซองที่ยี่สิบสองทับห้าเนี่ยแตกตรงเป๊ะเลยให้แปดหนึ่งเจ็ดแล้วให้แปดเจ็ดอีก ถ้าคุณคุณโจเห็นเนาะที่ เอฟ ซี ส่งมาให้ดูแล้วครับ
ค่ะ ซองที่ยี่สิบสองทับห้าเนี่ยซองโจได้มาคือมามาทำลงคลิปนะทางช่อง
โอ้แตก
YouTube โจพารวยก็คือยี่สิบสองทับสี่นะคะพี่แล้วเนี่ย
ครับ ครับยี่สิบ
หลักฐานเดิมเนาะ
ครับลองลองคุณโจลองเลื่อนเลื่อนไปดู
ยี่สิบสองทับหกนี่เข้าบนล่าง เข้าบนล่างเป็นตัวแปลง
ยี่สิบ ตัวแปลงใช่ยี่สิบสองทับห้าแตกยี่สิบสองทับห้าได้หนึ่งเจ็ดน่าจะเข้าแล้ว
หกสี่เก้าสี่ จ้ะ ยี่สิบสองทับทับหกเนี่ยคือตัวแปลงหกห้าเก้าสี่จ้ะออกห้าหกเก้าสี่ออกตรงๆ
ตัวแปลงหก ใช่ใช่ใช่ห้าเก้าสี่
อันอันนี้คือคือย้อนหลังไปนิดหนึ่งนะคะเวลาที่โจใช่
ครับ ย้อนหลังย้อนย้อนความเดิมนิดหนึ่งว่าเลขมัน สามตัวนี่มัน ใกล้เคียงใกล้เคียง
ส่วนซองยี่สิบสองทับห้าเนี่ยออกแปดหนึ่งนะคะพี่ อ่าเลข
ออกแปดหนึ่งเนาะใช่ให้แปดหนึ่งเจ็ดถูกแปดหนึ่ง
จ้ะ เก้าหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งแปดที่เลขออกออกเป็นตัวกลับค่ะ เนี่ย
อืม
อ่า
ใช่แต่ว่ามาออกมาออก
สามหนึ่งแปด
มาออกเมื่อวานเฉยเลยมาออกวันที่สิบแปดหนึ่งเจ็ดโอ้โหถ้าออก งวดนั้นถ้าเลื่อน เลขแบบปาฏิหาริย์มาออก <laughs> วันนี้เนาะ
เนาะ อืม
ครับ
แล้วก็เข้าทุกงวดด้วยนะตั้งแต่รอบที่สี่ออกมาเนี่ยเนี่ยรอบที่สี่ของซองยี่สิบสองทับสี่ก็เข้าที่หกสี่นะคะพี่เข้าเป็นตัวกลับ เลขออกสี่สี่สามเก้าสี่หกนะคะสองตัวล่างคือสามเก้า
ใช่ ครับคือแปลง แปลงมาแล้วก็โอกาสเข้าเยอะเหมือนซองที่ยี่สิบหกแปลงมาได้หนึ่งหก เจ็ดเก้าก็ถือว่าแปลงมาแม่นแม่นมาก
เนาะ
ครับแปลงมาแล้วเข้าเลย
จ้ะ
การการแปลงมันทีมันแปลงเพื่อเป็นตัวตรงโดยอัตโนมัติเลย ครับมันก็ถือว่าเป็นต้อง
เออ
ขอบคุณคุณโจที่แปลงมาแล้วถูกตรง แตกตรง
อ่าอัน
สองครับ
ซองที่ยี่สิบสองทับหนึ่งเนี่ย คือมันแตกตั้งแต่สี่หกหกมันออกหกสี่สี่หกค่ะพี่ คือบนก็หกสี่ข้างล่างก็สี่หกอย่างเงี้ยนะ
ใช่
เนี่ย ใช่ไหม
อืมอืมใช่ใช่ใช่แต่สองเด้งนะถ้าเป็นอย่างนั้น
อืม จ้ะ แล้วก็
ครับ
อ่า มันเก้าห้านี่มันมันมาออกงวดวันที่เท่าไหร่นี่ เนี่ย คือออกตั้งแต่รอบแรกอะซองที่หนึ่งอะเก้าห้าเนาะที่ได้เก้าห้าสองมาเขาก็ออกเก้าห้า
ครับ
เนี่ย
ครับ
แล้วก็
อืม
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดเนี่ย มันอยู่ในซองที่เดี๋ยวขอดูก่อนนะ รอบที่เท่าไหร่ รอบรอบที่สามรอบที่สามนี่ออกหนึ่งเจ็ด
ยี่สิบสอง เออที่สามหกหนึ่งเจ็ดเนาะ
จ้ะ
แล้วออกแปดหนึ่ง
แล้วก็มีตัว
ก็ถือว่าเลขออกเลขออกออกติดติดกันมาคือชุด ชุดสามตัวเป็นชุดเด่นชุดสี่ตัวชุดสองตัว สี่ชุดเป็นตัวรองเพราะว่าชุดสามตัวมันชอบแตก
ก็เลยก็เลยว่า เออ พอเราเอามาทำ อ่าคลิปมาทำคลิปครั้งแรกก็ปัง คือรอบยี่สิบสองเนี่ย มันเข้าเก้าเก้าครั้งอ่ะพี่ หมายความว่าบนล่างด้วยอย่างเงี้ยนะคือหกวันเนี่ย
อืม ครับใช่
มันแตกเก้าเก้าครั้ง แต่พอโจเอามาเป็นอ่าซองที่ยี่สิบสองทับสี่เนี่ย
โอ้
เขาก็จะเข้าบนล่างบนล่างมันเลยกลายเป็นว่า รอบสุดท้ายที่หกเนี่ย มันเข้าบนล่าง เป็นเลขที่แปลง
มีเข้าศูนย์ ใช่ใช่
อืม
<coughs> เป็นแปลงด้วยเข้าด้วย
ก็เลยก็เลย
แล้วตอนก็ที่ที่ที่มีซองหนึ่งที่แตกทีทีก็คือซอง
จ้ะ
ห้าสามสองเก้าศูนย์ก็แปดศูนย์อะไรแหละที่แตก
แต่
เยอะๆตอนนั้น
แต่ที่พีคไปกว่านั้นก็คือ งวดที่ เรามางวดก่อนนะที่เขาแตกสามตัวเนาะ
มันแตกสามตัวถือว่าได้เยอะ
ของงวด
สามห้าเจ็ดโอ้แตกแตกเจ็ดเก้าด้วยแตกแถมแตกตัวตัวเน้นเจ็ดเก้าด้วยแล้วก็
เนี่ย
ออกสามเจ็ดเก้าห้าเลยแหละ
ยี่สิบห้าทับสาม แตกสามตัวห้าเจ็ดเก้าห้าเจ็ดเก้า
ครับ อืมห้าเจ็ดเก้า
จ้ะอ๋อแล้วก็ได้เจ็ดเก้าด้วยสองตัวด้วยเนาะ
ครับ ครับ
เนี่ย ขออย่างนี้อีกหน่อยเถอะ <laughs> ขอสามตัว
เนาะขอขอรอบรอบนี้ขอให้แตกสักพอเริ่มเนี้ยแค่เปิดซองแรก ชุดสามตัวเนี่ยจะแตกทั้งบนทั้งแถวบนแถวล่างนะโอ้
ค่ะ
ลุ้นแบบเมื่อวานถ้าแปดหนึ่งสองหรือว่าสาม หนึ่งเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งอะไรเนี่ยโอ้เนาะ ผมนึกภาพแล้ว
เนอะแล้วก็เมื่อวานนี้ที่แปลงมาแปดเจ็ดสองปรากฏว่าแปดเจ็ดเราไม่ได้ตัดออกมาเนาะ
กระโดดชโย
เราไม่ได้ตัดให้
อืมจริงๆแปลงต้องตัดหน้าเลยครับแปลงมาจะต้องตัดหน้าให้ด้วย
จ้ะ
ครับเป็นเป็นชุดสำรองไปแปลงแบบ
ที่นี่ จ้ะที่นี่ก็จะเหลือสามเจ็ดนะครับช่างถ้าเป็นแถวล่างเนาะ
รอง จับ
สามเจ็ด
จับสามเจ็ด
จ้ะแล้วก็แปดหนึ่งเนี่ยแปดหนึ่งที่
ครับ
อ่าหลวงตาขีดให้มาเนี่ย ก็อ่ะ
ใช่ใช่แปดหนึ่ง
ก็ขอให้เฮงให้เข้า
แปดหนึ่งก็มีมีมีคนเอาตัวเน้นแปดหนึ่งไปตัดเป็นแปดเจ็ดอ่ะโอ้ ถูกมี เอฟ ซี ผู้ชาย น่าจะอยู่แถวอุบลหรืออะไรนี่แหละ มีมีมีพี่ชาย
อืม
อยู่ส่งมาให้ผมดูอยู่นะ
ค่ะ
แต่ว่าชอบเห็นตัดแปดหนึ่งแล้วเห็นว่าให้แปลงไงในคลิปบอกว่าให้แปลงเลข
เอ้า จ้ะ
ท่านก็เลยแปลงเป็นแปดเจ็ดด้วยก็ก็ถือว่า
โชคดี
ว่าแปดหนึ่งไม่ถูกจะถูกแปดเจ็ด
<laughs> ก็เลยโชคดีเนาะ
โอ้ผม โชคดีก็คือว่าเป็นบุญบุญของท่านน่ะ
ทะเบียนรถพี่ช่างก็ที่ขับไปอุบลก็ไปผ่านทางอุบลก็ออกอุบลออก
ขอบคุณจริงๆออก ออกอุบลจริงๆมี
สี่สองอีกเนาะ
เอฟ ซี ถูกทางอุบลด้วย
อืม
ก็ถือว่าเมื่อวานก็ถือออกออกทั้งบนทั้งล่างอ่ะถ้าออกลาวบนด้วยก็คือติดบนล่างด้วยติดลาวบนด้วย
เนาะ ก็ถือว่า
ที่สอง
สามเด้ง
สามเด้งโอ้ย หวานก็ดีใจ ก็มีความ มุทิตาจิตแสดงความดีใจกับ เอฟ ซี เนาะ
<laughs> ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณคุณโจพารวยด้วยที่ได้ เอาคลิปของพระอาจารย์ลงทุกรอบทุกรอบ ครับก็คือ ขอบคุณมากๆเนาะ
ก็ขอบคุณเช่นกันค่ะพี่ผู้หาแนวทางมาให้เนาะ
ก็ไม่รู้จะ ครับ ครับ
ทางช่องก็จะได้
ใช่ก็แนวทาง
อ่าพึ่งพาอาศัยด้วยค่ะพี่ช่าง
นำเสนอเนาะ ครับอืมครับก็เป็นบุญสัมพันธ์ด้วยกันครับแล้วก็สัมพันธ์กับ เอฟ ซี ด้วยถ้าขาด เอฟ ซี ก็ฝากใครผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วก็ กดไลค์กดแชร์ขอขอสักเจ็ดแชร์แล้วท่านจะมีโชค
เออ
ขอเจ็ดขอเจ็ดแชร์เด้อเอฟ
เออพี่ช่างพี่ช่างเหมือนที่สัมภาษณ์ที่คุยพี่ช่างบอกว่าขอเจ็ดแชร์ปรากฏว่าเจ็ดมาจริงๆเนาะ
ซี ครับ ครับเจ็ดแชร์ ถ้าเจ็ดมาจริง
เหมือนใบ้อะไรสักอย่างนะ
ใช่ก็คือผมผมเกิดวันที่เจ็ดถ้าใครชมคลิปผมผมอยาก เลขเจ็ดเป็นเลขมงคลถ้าเจ็ดแชร์แล้วจะมีโชค
โอ
ครับ
้
ผมพูดในคลิปว่าเจ็ดแชร์จริงเจ็ดแชร์แล้วจะมีโชค
ใช่
ครับ
ก็เหมือนใบ้อะไรสักอย่างหนึ่งเพราะว่าขอคนละเจ็ดแชร์เจ็ดแชร์คือย้ำอยู่อย่างนั้นน่ะปรากฏว่า
ครับ ครับ
มาหนึ่งเจ็ดนะคะพี่
ครับ
เอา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 
เหมือนว่าหนึ่งไลค์เจ็ดแชร์
ไม่ ต่อไปก็คือจะเป็นวันที่สิบสองนะคะสิบสองหกแปด
จากวันที่สิบสองแต่คุณโจเอาปากกามาเริ่มใหม่
จ้ะ เขียนเลยค่ะเขียนหัวข้อก่อนค่ะ
ครับเขียน
ดีใจเนาะ
ครับ
เอฟ ซี ที่ ที่ได้เนาะค่ะพี่ช่างเนาะดีใจกับ
ครับได้ได้
เนาะ มางวดแรกก็แตกเลยเนาะค่ะ เข้าเลย
ครับ
ก็ดีใจสำหรับคนที่ไม่มีค่ารถจะกลับบ้านหรือ มีค่ารถค่าเดินทางเนาะค่ะจะกลับต่างจังหวัด
ครับการเดินทางช่วงปีใหม่
ค่ะ ก็เป็นอนุสงส์ผลบุญจากพี่ช่างด้วยนะ ที่แบ่งปันมาให้
ครับ
ก็ขอบพระคุณพี่ช่างมากๆนะคะ ที่
ครับผม
ใจบุญเนาะใจบุญใจดีทุกอย่างเลย ต่อ
ครับ
ต่อไปก็เป็นซองที่ยี่สิบเจ็ดทับสองนะคะพี่
ใช่ต่อไปก็เป็นซองที่เจ็ดทับสอง
จ้ะ
วันศุกร์
จ้ะ วันศุกร์
<coughs> ครับ แถวแรกก็จะเป็น <coughs> ถ้าขึ้นแถวแรกจะเป็นแปดหนึ่งสอง
ค่ะแปดหนึ่งสอง
แล้วก็แปดสอง แล้วก็เก้าศูนย์
แปดสอง
ครับ
แล้วก็เก้าศูนย์ค่ะ
เก้าศูนย์ครับทีนี้ถ้าเราตัดมาจะได้แปดแปดหนึ่ง
แปดหนึ่งค่ะ
ครับแล้วก็หนึ่งสอง
แล้วก็หนึ่งสองค่ะ
ครับเนี่ยแถวแรกตัดได้แค่นี้ประมาณเนี้ยครับต่อไปแถวที่สอง
จ้ะ ค่ะ
แถวที่สองถ้าเราตัดมาก็จะเป็นเดี๋ยวเอาก่อนสามเจ็ดหนึ่งก่อน
สามเจ็ดหนึ่งค่ะ
ครับแล้วก็ <coughs> สามเจ็ด
แล้วก็สามเจ็ดค่ะ
นั่นเออเออใช่มีเดี๋ยว จำไม่ผิดนะมี
สามหนึ่งเออสามเจ็ดจ้ะ
มีสามเจ็ดเลยนะ อืมใช่เออสามเจ็ด
สามเจ็ดค่ะ
<coughs> สามเจ็ด แล้วก็ ตัวนึงเดี๋ยว คุณโจตัวเก่าอะไรนะผมเดี๋ยว
สามเจ็ดแล้วก็มีสามหนึ่งจ้า
มี เออสามเจ็ดสามหนึ่ง
สามหนึ่งค่ะ
<coughs> ครับ
แล้วก็ สี่ห้า
อีกตัว เออใช่สี่ห้าอีกตัวสี่ห้า <coughs> อีกตัวสี่ห้าทีนี้ถ้าเราตัดมาเราตัดมาต้องตัดมาที่ สามหนึ่งด้วยเนาะไอ้สามหนึ่งด้วยเนาะ
สามหนึ่งค่ะ
ใช่สามหนึ่ง สามหนึ่งเจ็ดหนึ่งเนี่ยตัดตัดมาแล้วเนาะ
จ้ะก็จะมีสามเจ็ดสามหนึ่งสี่ห้าเจ็ดหนึ่งค่ะ
ครับ ใช่ใช่ประมาณนี้
สเต็ปเดิมนะ
นี่ ทีนี้ถ้าเรามาแปลงถ้าเรามาแปลงพระอาจารย์ว่าให้แปลงสามตัว ถ้าแปลงสามตัวเนี่ยแปดเจ็ดสอง
แปลงเป็นสามตัวนะคะ
ครับแปดเจ็ดสอง
จ้ะเลขมันชอบบอกแปลงแปลง
ครับ
<laughs> ใครไม่แปลงก็
นี่ถ้าเราเราตัดสามตัวก่อนถ้าแปดแปดเจ็ดสองแล้วก็ตัด
ได้ค่ะแปดเจ็ดสอง
เอ แล้วก็แปด แปดเจ็ดหนึ่ง
แล้วก็แปดเจ็ดหนึ่งนะคะ
ใช่ครับสามแปดตัวเดียวกันแล้วก็ แล้วก็สามเจ็ดเจ็ด
แปดเจ็ดหนึ่ง
ครับ
แล้วก็สามเจ็ดเจ็ดค่ะ
ถ้าเรา ใช่แล้วถ้าเราตัดมาก็ตัดได้แปดเจ็ดได้เจ็ดสอง
อ่า พอตัดนะคะก็จะมีแปดเจ็ดด้วย
ครับแล้วก็เจ็ดสอง
แล้วก็เป็นเจ็ดสองนะคะพี่
แล้วก็กลับศูนย์หกมาดึงใหม่ตัวหนึ่ง
แล้วก็ศูนย์หก
แต่ชุดชุดที่ตัดแปลงนี้เป็นเป็นชุดสำรองเนาะคือใครชอบก็จัดเลือกตัวใดตัวหนึ่งไปได้ที่เราชอบ
ก็จะเป็นหกศูนย์นะคะพี่แปลงตามตามตัวจ้ะ
ใช่หกศูนย์ ใช่ เลขวันนี้มาน้อยมากผมชอบเพราะหกกับเก้ามาน้อยเนี่ยเราประหยัดลดตัวเลขลง เยอะเลย
จ้ะ
ครับทำทำให้เรามาตัดตัวชุดสามตัวได้ หลายตัวครับชุดสามตัวนี้ถ้าซื้อเล่นๆซื้อแบบดักไว้ชุดตัวละห้าบาทหกกลับห้าบาท เต็มที่ก็ไม่เกินร้อยหนึ่งแต่ถ้าถูกได้เยอะ ลงทุนร้อยหนึ่งได้ได้ได้หลายบาท
อ่าพระอาจารย์ท่านย้ำมาบอกว่าให้แปลงด้วยใช่ไหมคะพี่
ครับ ครับท่านอาจารย์ว่าให้แปลงเองอยู่ที่บุญใครจะถูกอยู่ที่บุญแต่ละท่านคือพระอาจารย์ท่าน ท่านจะเอาเลขมาวางไว้เป็นแนวทาง <coughs> ทีนี้บุญแต่ละคนที่จะคว้ามา คว้าบุญมาบุญของเราไม่เท่ากันเนาะ
จ้ะ
คนคว้ามาถูกเหมือนเมื่อวานที่พระอาจารย์ท่านให้เน้นแปดหนึ่ง สองแล้วก็ตัดแปดหนึ่ง ก็บางคนแปลเป็นแปดเจ็ดก็ถูกนะ บางคนไปแปลงเป็นสามเป็นแปดแปดหนึ่งเจ็ดก็มีบาทหนึ่งสองบาทคือตัวแปลงก็ซื้อตัวละบาทนะ สามเจ็ดเจ็ดตัวละบาทซื้อครับ
ก็
ตัวแปลงแปลงชุดสามตัวมาตัวละบาท
ซื้อ กำลัง
สองบาท
พูดถึงตัวละบาทเนี่ย คือถูกเนี่ยสามตัวเนี่ยมันได้นะ ได้เยอะนะ
ได้เพราะว่าใช่ได้เยอะเพราะว่าตัวแปลงถ้าจะตัวตัวตัวแปลงสามตัวเนี่ย แปดหนึ่งสองแปลงซื้อตัวละบาทซื้อไม่กี่บาทเองหกบาทตัวละสองบาทก็ก็ถือว่าได้ ถึงถึงจะถึงจะแปลงเป็นแปดหนึ่งสองแปด แปดเจ็ดสองสามหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ด แล้วก็สามเจ็ดเจ็ด ซื้อมาไม่ถึงห้าสิบบาทนะคุณจู
ค่ะ
แต่ถูกได้เยอะนะ
<laughs>
แต่บางคนก็ซื้อตัวละสามบาทตัวแปลงก็ถือว่าลงทุนสักห้าสิบบาทเนี่ยแปลงเลขสามตัวเนี่ยแตกมาตัวใดตัวหนึ่งเนี่ย เบียดหมื่นเลย ครับก็ก็ถือว่ามีคนชอบเอาไปแปลงตัวละสองบาทบาทหนึ่ง ก็ถือว่าดีใจด้วยคือมันแปลงกันกันไว้ คือเป็นเป็นชุดที่พระอาจารย์ให้แปลงพระอาจารย์ให้แค่ชุดเน้นตัวบนก็คือแปดหนึ่งสองแปดสองเก้าศูนย์สามเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดเจ็ดสามห้าสี่อะไรเนี่ยแหละ แต่ว่าตัวตัวชุดตามตัวทุกรอบซองละล้านเนี่ยชุดตามตัวเป็นชุดที่เน้นเน้นหนึ่งเน้นตัดหน้าด้วย สองก็แปลงคนก็เอาไปแปลงแปลงตัวละบาทสองบาทเล่นๆคือตัวแปลงเป็นชุดสำรองที่อัดเล่นตัวละบาทแต่ตัวบนเป็นชุดที่พระอาจารย์ให้มาก็อาจจะเป็นตัวห้าบาทสิบบาท ครับแต่นี่ก็ ก็อยู่ที่ดุลพินิจของท่านเนาะ ที่ที่จะเอาไปเสี่ยงก็คือ ตามงบประมาณที่เรามีเล่นพอพอประมาณพองามพอที่เราพอได้ลุ้น ครับพอได้ มีเงินซื้อกับคงกับข้าว ครับได้ลูกไปโรงเรียนก็คือจันทร์พุธศุกร์จันทร์ศุกร์ผมว่าซองที่เจ็ด มีแนวโน้มจะแตกสามตัวนะมีความมีเซนส์มีความรู้สึก ว่า ทุกรอบไม่เคยที่จะมีเซนส์แตกทั้งทั้งชุดบนชุดล่างอ่ะ แปดหนึ่งสองก็ได้เนี่ยมันออกแปดหนึ่งเจ็ดเนาะ
จ้ะ
เนี่ยสามเจ็ดหนึ่งคือมันมันมาสองตัวทั้งบนทั้งล่าง แล้วมันเป็นตัวแปลงด้วยมันมันเบียดเบียดใกล้ใกล้เส้นชัย ครับ ก็ฝาก เอฟ ซี ลองเอาไปพิจารณาดูเป็นแนวทางที่พระอาจารย์ท่านวางแนวทางไว้ให้ เพื่อไม่ให้เลขมัน คือให้เลขมันใกล้ใกล้ที่สุดอะ แล้วเราก็มาแปลงเลขกันครับถ้าถูกก็ ถือเป็นความโชคดีของของ เอฟ ซี ทุกท่านนะ
จ้ะ
เป็นบุญสัมพันธ์อย่างยิ่งเลยที่ว่า เปิดแรกแตกเลยเนี่ย แล้วเกือบแตกสามตัวด้วยอู้ผมเมื่อวานก็ถือว่า ลุ้นแล้วชื่นใจด้วยถึงเราจะได้มา ไม่เต็มกำแต่ว่ามาได้น้อยนิดก็ถือว่าได้ถือว่าบวก บวกคนเล็กคนน้อยคือว่ายกที่หนึ่งเราเรามีแต้มนำแล้ว
<chuckles> <laughs> มีกำลังใจแล้ว
ครับมีกำลังใจครับก็ ฝากขอบคุณ เอฟ ซี ที่มารับชมก็ <coughs> เอาเลขพระอาจารย์ไป ลองไปเทียบในใจดูว่าตัวไหนที่เป็นชอบที่สุดอ่ะ แล้วก็ซื้อแต่อาจจะซื้อทุกตัวตัวไหนที่เน้นตัวไหนที่ น้อยนิดหนึ่งตัวไหนที่หนักก็ แบ่งเบาตาม <coughs> ตามกำลังที่เลขที่เราชอบอ่ะ ครับ แล้วก็เอาไปแล้วก็อยากให้ สองทุ่มขึ้นไปก็ภาวนาให้เลขที่พระอาจารย์วางแนวทางให้ก็ให้ออก ในวันที่สิบสองวันศุกร์เนี่ยเป็นศุกร์พรรษาแล้วกันเสาร์อาทิตย์จะได้มีเงินจับจ่ายใช้สอย แล้วที่สำคัญใครรับชมคลิปนี้แล้วก็ ฝากกดไลค์หนึ่งคอมเมนต์แล้วก็เจ็ดแชร์ด้วย เพราะว่าผมเกิดวันที่เจ็ดก็ เลขเจ็ดเป็นเลขมงคลสำหรับผมเนาะใครผ่านมาก็ให้กดสักเจ็ดแชร์เด้อ
จ้ะ
ขอความเมตตาความอนุเคราะห์จาก เอฟ ซี คิดว่าเป็นลูกเป็นหลานของท่าน ฝากกดแชร์ให้ช่างจรวดที่เอาเลขพระอาจารย์มาให้ ฝากติดตามช่องคุณโจพารวยไปเยอะๆ หรือใครที่ยังยังไม่อยากซื้อดูไปก่อนก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยสักเจ็ดแชร์ก็ยังดีนะครับคุณโจครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ช่าง ขอบคุณที่
ครับสวัสดีครับโชคดีเฮงปังๆครับผมครับสวัสดีครับ
กดให้ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะอ่ะใครใครที่นะคะอยากติดต่อกับพี่ช่างนะคะเบอร์โทรตามนี้นะคะ ใครมีโชคมีลาภเนาะอยากค่าน้ำมูกน้ำมันพี่ช่างเนาะน้ำมันแล้วก็ค่าซองด้วยร่วมบุญกับพี่ช่างเนาะ คุณธีรธรนะคะนี่ค่ะ ตามนี้แล้วคุณพ่อคุณแม่เด้อ แนวทางตัวเลข งวดที่สองเนี่ยแอดก็มีสังหรณ์ใจอยู่เหมือนกันนะว่าจะมาอยู่เนาะค่ะงวดที่สอง คิดว่ามา ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกคนทุกท่านเนาะให้ร่ำให้รวย ก็ ขอขอบพระคุณนะคะคุณพ่อคุณแม่ขอบคุณพี่ช่างจรวดด้วยที่ อ่ามุมานะ ขับรถ ไปหาหลวงตาฝั่งลาวทุกรอบนะคะ เอามาให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องได้รับชมรับฟังกัน ก็ถ้ามีโชคมีลาภก็อย่าลืมกันเด้อ ค่าน้ำมูกน้ำมันด้วยเนาะ คนละห้าละสิบช่วยกันนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะ ขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตลอดก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภมีมาเนาะค่ะข้ามโขงไปลาววันศุกร์นี้ขอให้แตกสามตัวสองตัวขอให้โชคดีทุกๆคนนะคะ ใคร อ่าแล้วก็ ผู้ใดพูดดีคิดดีทำดีขอให้ยิ่งรวยขึ้นรวยขึ้นเนาะค่ะ ซื้อสลากกินแบ่งไทยลอตเตอรี่ไทยก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งถึงห้ารางวัลใหญ่ๆเนาะค่ะสามตัวหน้าสามตัวท้ายสองตัวท้ายขอให้ถูกทุกๆคนทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ